วันนี้นะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยอร่อยนะครับจาก มูลนิธิร่วมใจสมุทรปราการ เพียรเต็กตึงนะครับ
พี่มุกไปไหน มุกมีว่าถุงมือไม่เป็นไรหรอกนี่เละทั้งตัวแล้ว
รถลูกเตี้ยคุยก่อถอยไปสักเม็ดหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวหนูเอาให้แป๊บนึง
เพราะว่าเดี๋ยวแห่กระดูก วนไม่ได้นะฮะ คุยก่อด้วยแล้วอีกคันหนึ่งใช่ไหม รถ คุยก่อฮะมูลนิธิ นุเคราะห์รถลูกเตี้ยขยับสักเม็ดหนึ่งนะ เนื่องจากรถมันล้ำไปที่แห่กระดูกเดี๋ยวแห่วนไม่ได้ ขอความร่วมมือนะถ้าได้ยินเสียงนี้นะฮะ นะครับคุยอิงก่อหารถทุกลูกเตี้ยขยับ สักเม็ดหนึ่งอ่ะ เม็ดครึ่งกำลังสวยนะครับ
พี่มุกขอถุงมือหน่อยค่ะ
ท่านที่รับประทานอาหารนะฮะอยู่ด้านนอกหรือด้านในก็ดีเศษวัสดุทั้งหมดขอความร่วมมือ
องค์พ่อลูกเจ้าองค์พ่อเก่งนะครับ องค์ใจเฮงกงเก่งและถือว่าสาธุชนครับได้มีถือว่าพาให้ที่พระสมคมเดียวเนี่ยใช้ศรัทธาร่วมกับที่องค์กรการกุศลนะครับ ที่ร่วมกตัญญูโดยที่ดินนะครับ
เปิดทางครับเปิดทางให้ขบวนออกแห่หน่อยครับ
วันนี้นำทีมนะครับทีมงานมาร่วมและสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปนะครับได้ร่วมงานกิจกรรมมหากุศลในครั้งนี้บัดนี้วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ที่ดินและสาธุชนทุกท่านในปฏิภาณของท่านนะครับอาม่าคุณยาคุณยายนะขึ้นมาจากที่นะครับขึ้นมาแล้วบัดนี้ได้ถึงเวลาแล้วที่ว่าจะเสียทายสอบถามแล้วก็การศึกษาของท่านที่นำขึ้นมาครบถ้วนบริบูรณ์หรือยังนะครับหากครบถ้วนนะครับควรจะทายทั้งหลายอยู่นั้นก็ทำแบบนี้นะครับหากยังไม่ครบหรือขาดที่อื่นใดไปหรือยังไม่พึงพอใจอย่างไร
รอบที่หนึ่งพึงประสงค์ยังลงหมาย
บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่องค์นะครับบุตรโจ้จะได้น้อมนำพาดวงวิญญาณของท่านสู่สุคติภูมิสัมปรายภพสุขาวดีภูมิต่อไปสาธุชนทุกท่านนะครับทุกคนโดยที่ดินจะได้แห่แหนอธิษฐานของท่านกลับพุทธสมาคมเรียนไทยเพื่อบำเพ็ญกิจมหากุศลไปฟัง
370 240 290 390 11,390 กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับผม ไม่ต้องต่อล่างเลยนะ 100 ล้าน ตอนแรกมันเป็นการต่อยอดนะครับผม ต่อยอดเสร็จแล้วก็จะทำพิธี ใส่ถุงขาว
รอบที่หนึ่ง
ใส่ถุงขาวแล้วก็นำ
ตรงหมาย
กระดูกไร้ญาตินะครับ ไปแห่รอบเพื่อทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง เพื่ออัญเชิญ ดวงวิญญาณที่ไร้ญาติสู่สุคตินะครับ ไปเกิดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับผม
รอบที่สองมีสิงกายวาจาใจคลายปัญหา
โอ้
หัวหน้าอยู่นี่ค่ะหัวหน้า
พี่บินเงยหน้าหน่อยค่ะ
พี่ท็อปคะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้แป๊บนะครับ เดี๋ยวให้ถ่ายแป๊บนึงนะ พี่พรขยายออกมาขยายออกมาถอยออกมาขอโทษนะครับ
บอกเขาแบกเอามือออกหน่อยค่ะพี่ บอกให้เขาเอามือออกหน่อยค่ะคนนั้นน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะ
หลีกทางให้ทองเข้าด้วยนะครับ ขอทางให้ทองเข้าด้วย ไปสท206กรุงเทพ บริเวณหน้าบ้านตรงนั้นเขาสงวนไม่ให้จอดนะ ขอไข่คอควาย9219ระยอง8กไก่สทลา3206กรุงเทพช่วยขยับรถหน่อยนะฮะขอบคุณนะฮะเพราะว่าตรงนั้นเขาสงวนไม่ให้จอด
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับผมต้องฉีกอยู่ตลอดเวลาเข้าเลยครับ เข้ามาเบียดผมได้เลย
หัวหน้ามองกล้องหัวหน้ามองกล้องหน่อย หัวหน้ามอง หัวหน้ามองกล้องหน่อยค่ะ
มาดูเลขนะครับมาฟังเลขนะครับ
โอเคค่ะหัวหน้า
มาฟังเลขมงคลกันนะครับ
คุณแม่
สวยงามครับสวยงามครับ
พี่บินนะคะ
พร้อมยังครับ ท่านที่จะ พร้อมหรือยังครับ ใบอนุโมทนาบัตรมาติดต่อที่ ประกาศตามผมนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณผู้ไร้ญาติ
เดี๋ยว วันนี้ขออนุญาตแป๊บนึงนะจ๊ะพี่จ๋าขอโทษนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะเสิร์ฟมาตาเสิร์ฟไปนุ